Smack Cam น้ำครับ เออขอบใจ เรียบร้อยกูเห็นแล้ว
และนี่คือความรู้สึกเลยที่คุณพูดกันว่าไม่แคร์ มึงรู้ไหมกูไม่แคร์มึงหรอกจริงๆเยี่ยม และมึงรู้ไหมมีและนี่คือความรู้สึกเวลาที่ไม่อยากไปผับคนเดียวไงเฮ้ยจอร์จตื่นได้แล้ว
สัตว์เอ้ยไม่ตื่นนะกูใส่ชุดให้มึงเลย กูไม่อยากเต้นคนเดียวกูเหงา
Smack Cam
เจ้าโอ้โหเต็มตัวเลย
และนี่คือความรู้สึกเวลาที่คุณเสียใจมาก
แม่งเสียใจแม่งดีใจวะเนี่ย Smack Cam เขาเล่นแล้วอยากเล่นมากชุ
มึงจะทำอะไร
จิบหายแล้ว
Smack Cam รอบสอง วู้ฮู้ นี่จิมมี่เป็นไรอ่ะเห็นแข็งตั้งนานแล้ว
เมื่อคืนมันดื่มหนักมากไปหน่อยมันเลยแข็งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ว่าไงนะ
สรุปก็คือมันตายตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว Smack Cam แบบ slow motion ไอเวนเอ้ย ฮะ
จะอุ้ย
ผมโคตรอายเลยจริง เดี๋ยวมีคนจำได้ว่ากูมีเพื่อนแบบนี้
เอาไงไม่ได้เจอตั้งนาน
โอ้โหเห็นแล้วอยากมีคนให้จับมือบ้างกูมีแต่มือเพื่อนนะขอจับได้ไหม
เจ๋ยมึงจำเฮียแล้วเนี่ยแม่ตอนนี้ผมกำลังทำกับข้าวอยู่ตอนนี้ไม่มีปัญหาเลยจริงๆไม่มีปัญหาเลยจริงๆแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนมันโคตรอร่อยเลยจริงๆ
โอ้โห อกสายอาวุธก็ได้บาดใจจริงๆถึงกับถอยหลังมอไซค์มาดู
เฮ้ยนี่มึงรีบร้อนไปไหนวะกูอยากไปแล้วจะไปยังไปดิออกไปกันจะไปทางหน้าต่างกันเหรอเร็วดิเราจะไปทางหน้าต่างห้องดิ
เหรอ ต่าง Smack Cam อีกแล้ว ไงพ่อฮะ อ๋ออย่าเพิ่งไปกูมีอะไรจะให้
Smack Cam หนึ่ง รู้ว่า
ฮะเสียงเครื่องบินจากไหนวะไอสัตว์เครื่องตัดหญ้า เกลาก่อนเครื่องตัดหญ้า
อยากเข้ามาในห้องฉันไหม
โอ้โห โคตรดีใจเลย
Smack Cam
ฮะใครบีบแตะจุ
คุณอาบน้ำไหมยังอาบแล้วกินเหมือนคุณยังไม่ได้อาบน้ำถ้าไม่เชื่อลองดมดูดิ
เฮ้ยโอ้โหยังไม่ทันโบกธงแม่งเล่นเวฟกันแล้ว
งับงับงับ มืออร่อยจังเลยเหมือนเยลลี่เลยงำงำ
Smack Cam
พร้อมแล้วเลย วู้ฮู้เฮ้ยเพื่อนมึงจะกลับกับกูป่ะ
ไม่กูไม่อยากกลับกับมึงหรอก
เอองั้นไม่เป็นไร ปีแตกเลยกูกลับคนเดียวก็ได้วะ
เจ้ยชิชูหมดโอ้ยใช้สลัดแทนโอ้ยสลัดก็แห้งเหมือนกัน
อย่าสิฉันจะดูทีวี
งั้นผมปิดละ
นี่เอารีโมทมา
ไม่เอาไว้นี่แล้วกัน <laughs> นี่ผมช่วยหยิบกุญแจให้ไหม
อ๋องั้นรบกวนหน่อยนะครับ
อ๋อรู้แล้วมันฟิน
เฮ้ยนี่มันเฮียอะไรวะเนี่ย
Smack Cam ครั้งนี้ไม่พลาดแน่ ทรงผมนี้แม่งเหมือนใครวะ คุ้นๆแน่อ๋อชัดเลย
ลงไปจากรถฉันเลยไปมึงอยู่ที่นี่ได้แต่มึงต้องเงียบๆนะเว้ย
อ๋อเข้าใจแล้ว คอแห้งวะ
ขอน้ำกันหนึ่งนี่คำเตือนคลิปนี้มีผีจริงๆนะครับมีผีจริงๆนะครับทำใจได้แล้วค่อยกดต่อนะครับและนี่คือสิ่งที่น่ากลัวกว่าผี ไม่จริงสิวขึ้น
ไม่สนใจผีเลย
โอ้พระเจ้าช่วยและนี่คือเวลาที่คุณเข้าห้องน้ำแล้วไม่ยอมล้างมือ ไม่ล้างอ่ะ
ไปล้างมือ จุอุ้ย โอ้โหไปหาคนนับตังค์เลยเรามันไม่รวยไงหลังจากที่ผมทำ Smack Cam ไปหลายคลิปไม่มีใครกล้าคุยกับผมเลยเอาว่าไงพวก
อุ้ยชิบหายแล้วตื่นเร็วอุ้ยลืมลูกบาส
แน่เลย นั่นไง